สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 นาที 5 โมงเย็นนะคะ <laughs> มาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่มาด้านหน้าแล้วนะคะ ฝรั่งกินข้าวอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ มาทำต่ออีกนะคะ ด้านหน้า ด้านข้างฝั่งนู้นเสร็จแล้วจ้า ฝรั่งสวัสดีหน่อยครับ เฮ้ย ให้นางเย็นปะ ไม้มันร่วงจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้า นางเย็นปะ นี่จ้าพี่น้องมาตีไม้ด้านข้างแล้วนะคะ
Jag tar upp den här bara så jag kan ta den. Jag kan ta den med handen. Du behöver inte ha den här pinnen.
Ta handen då?
Ja, bara knuff så jag kan ta den här.
Så. นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ตีไม้แล้วนะคะ ตีขอบขอบนะคะ วันนี้ก็วันที่5 กันยายนนะจ๊ะ วันอาทิตย์นะจ๊ะ เอาทำไมมันไม่พัสซ่ากับไอ้นุ่นล่ะ
Nej, men jag ska ha ut det där hörnet.
อ่าฮะ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดูกันต่อนะคะ วันนี้ ช่วงบ่ายไปแล้วนะจ๊ะ ถ่ายรอบหนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้ก็มารอบสองนะคะ แบตเตอรี่ ที่ชาร์จไฟหมดนะจ๊ะ ฝรั่งทำคนเดียวนะคะ ทั้งวันเลยวันนี้ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พัก นี่จ้ะพี่น้องเขาจะทำหลังคาหมุนเหมือนแบบบ้านหลังนี้นะจ๊ะบ้านหลังเล็กนี่จ้ะ มาดูกันต่อเลยจ้า ต้องโซ่กาอกโซ่เหรอ นี่จ้ะพี่น้อยพี่น้องก็เอาไม้ขึ้นอีกด้านข้างนะจ๊ะ มันอินเตอร์สามมาเหรอ ทำไมมันไม่โกอึบล่ะโหล่ะ
För lång.
ลองนะ ไปเอากันไดมาแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นฟากนู้นแล้วนะจ๊ะเราถ่าย ให้ดูไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องไม้บังนะจ๊ะ นี่จ้า ก็จะตีขอบหลังคานะคะ นี่จ้า นี่เชาะนี่เชาะ <laughs> วันนี้ฝรั่งอาบน้ำตัดผมแล้วนะคะ เซ็กซี่แมนวะ <laughs> อาบน้ำเสร็จตัดผมให้เสร็จ แล้วก็มาทำงานต่อ ไปซื้อกับข้าวมาเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็มาทำงานต่อนะจ๊ะ นี่จ้า ว้าวนี่จ้า ยึดไม้แล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นอีกฟากหนึ่งนะคะ นี่จ้า ถ่ายลำบากหน่อยนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขาก็เดินไม่ค่อยสะดวกนะจ๊ะ ขาก็ปวดอยู่
Så.
นะซะ ดูต้องคัดอีกไหมเนี่ย
Jag ska ju ta bort sen.
อ่าฮะ เขาล็อกไว้เดี๋ยวเขาก็จะเอาออกนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาจะเอาไม้ แบบเรียบๆเอามา กัง ใส่หลังคาไว้ จ้า เดี๋ยวดูก็ต้องฮอกรูว่าแล่มนะเดี๋ยวใช่ไหม ทำเสร็จแล้วเลยเอาที่วัดมาวัด มันไม่เท่ากัน ก็เลยต้องไขน็อตไอ้ตัวนี้ออก ทำขอบให้เรียบร้อยแล้วค่อยไขน็อตกลับไปคืนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราไม่วัดไม่ทำให้มันตรงเดี๋ยว จะมีคนมาดูอีก คนหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าดูแล้วไม่ตรงเขาก็จะให้รื้อใหม่หมดเลย เราก็เลยจะต้องรื้อนะจ๊ะ พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเราก็จะถ่ายทำวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆน้องๆนะๆอาๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้ว่างเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมารีบทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานในตัวสต็อกโฮล์มนะจ๊ะ ในตัวเมืองประเทศของสวีเดนนะจ๊ะ แต่พรุ่งนี้เราก็ต้องทำงานนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยว่างมาถ่ายคลิปให้ดูนะจ๊ะ ถ้าไปจ้างเขาก็หมดเยอะนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง Så เดี๋ยวดูก็ต้องบดตาแห่ใช่ไหม แล้วก็แลมนะเมล่ะ
Ja, jag ska såga den här och fixa den hela vägen ut dit.
อ่าฮะเดี๋ยว
Den är för kort.
มันคดเหรอ
Ja, du ser, den är för kort.
ก็บอกเดี๋ยวเขาจะทำใหม่ มันสั้นเกินไป ทำให้มันยาวกว่านี้จ้า ซอ
Vad fan nu då?
เป็นอะไร แบตเตอรี่สลูด
Nej, den är glapp.
ใส่น็อตผิด
Så.
คลิปยาวแล้วนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ถ่ายให้ดูคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ก็ เดี๋ยวถ่ายอีกนิดหนึ่ง ก็ นั่งสแตงคอมล่าและคณิน
Nu.
<laughs> ติตะ
Nej.
บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง เจอคิโป้คิฮิโป้ฝรั่งใหญ่มากๆ <laughs> บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า